ปิยบุตรโผล่อาลัยกองบก.ฟ้าเดียวกันค่ะชาวเน็ตขุดเคยแช่งคนปกป้องสถาบัน นายปิยบุตรแสงกนกกุลนะคะได้โพสต์ข้อความอาลัยต่อการจากไปของนายสังคมจิระชูสกุลนะคะกองบก.ฟ้าเดียวกันนะคะโดยบอกว่าสังคมจิระชูสกุลหรือมะสังนะคือคนทำหนังสือบรรณาธิการหนังสือจัดวางแบบหนังสือพิสูจน์อักษรหนังสือดียิ่งใหญ่ให้ความรู้จำนวนมากมีสังคมอยู่เบื้องหลังหนังสือของสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันเกือบทุกเล่มและหนังสืออีกหลายๆเล่มของสำนักพิมพ์อื่นทั้งหนังสือวิชาการหนังสือวรรณกรรมมีหยาดเหงื่อแรงงานสมองและหัวใจของสังคมสถิตอยู่ ในโลกออนไลน์นะก็ได้มีการขุดพฤติกรรมนะคุณสังคมผู้ล่วงลับเนี่ยค่ะได้โพสต์ข้อความนะที่ค่อนข้างจะเดือดอยู่พอสมควรนะคะโดยบอกว่าพวกมึงกำลังทำอะไรไอ้พวกจุดๆๆนะคะ อยากปกป้องมากก็จุดๆๆไปเป็นผีอารักษ์ทุกทิศเสียอย่าโหมลากลงมาเปื้อนเลยเดี๋ยวจะจุดๆๆนะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากค่ะจากกรณีที่เมื่อวานนี้นะวันที่ 2 มีนาคม 2567 ค่ะนายปิยบุตรแสงกนกกุลได้โพสต์ข้อความอาลัยต่อการจากไปของนายสังคมจิระชูสกุลกองบก.ฟ้าเดียวกันนะคะโดยบอกว่าสังคมจิระชูสกุลหรือมะสังคือคนทำหนังสือบรรณาธิการหนังสือจัดวางแบบหนังสือพิสูจน์อักษรหนังสือดียิ่งใหญ่ให้ความรู้จำนวนมากมีสังคมอยู่เบื้องหลังผมรู้จักสังคมจากการแนะนำของพี่ปุ๊ธนาพลอิ๋วสกุลนะคะหนังสือของสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันเกือบทุกเล่มและหนังสืออีกหลายเล่มของสำนักพิมพ์อื่นทั้งหนังสือวิชาการทั้งวรรณกรรมมีหยาดเหงื่อแรงงานสมองและก็หัวใจสังคมสถิตอยู่นะคะหนังสือของผมทั้งที่พิมพ์กับสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันทั้งที่พิมพ์กับมูลนิธิคณะก้าวหน้าและก็ทั้งที่พิมพ์ในนามส่วนตัวนะก็ปรากฏในบรรณพิภพได้ด้วยสังคมค่ะเมื่อกลางปี 2559 นะนอกจากสังคมจะมาร่วมงานกับพวกเราในการทำแคมเปญรณรงค์ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญแล้วผมยังผูกพันกับสังคมเป็นการส่วนตัวเพราะสังคมคือคนที่ออกแบบเล่มจัดวางและก็ผลิตหนังสือที่เป็นของที่ระลึกในงานแต่งงานของผมอีกด้วยนะคะผมและภรรยาคิดช้าตัดสินใจช้ากว่าจะลงตัวว่าของขวัญในงานคือหนังสือรวบรวมตัวบทปรัชญาเมธีที่เรานิยมก็เหลือเวลาอีกไม่นานจะถึงวันแต่งงานกว่าจะแปลตัวบทเหล่านั้นเป็นภาษาไทยตรวจทานขัดเกลาแล้วก็ส่งต้นฉบับไปได้นะสังคมก็เหลือเวลาอีกไม่นานในการจัดทำหนังสือให้แล้วเสร็จทันวันงานสังคมอุทิศแรงกายทำงานดึกดื่นผมเข้าไปหาที่สำนักงานนะคะก็จะเห็นเขานั่งทำเล่มให้ผมอยู่แน่นอนพร้อมกับเบียร์หลายกระป๋องเรียงรายอยู่รอบโต๊ะทำงานนั่นเองนะคะผมต้องการจะจ่ายเงินค่าจ้างสังคมก็ตอบกลับขอไม่รับค่าจ้างถือเป็นการตอบแทนผมในการต่อสู้ร่วมกันมาหากจะให้ก็ซื้อเบียร์มาดื่มกันแทนนะคะเมื่อผมเข้าสู่แวดวงการเมืองนะผมก็ไม่ค่อยได้เจอสังคมเท่าไหร่ พบปะการแสดงออกความคิดเห็นของเขาใน Facebook บ้างนะเจอกันในงานสัปดาห์หนังสือบ้างเจอกันทีไรเนี่ยก็จะเห็นสังคมดื่มเบียร์และเราเนี่ยดื่มแล้วก็พูดคุยกันเรื่องหนังสือเล่มใหม่ที่เขาเนี่ยกำลังจัดทำผลิตอยู่นะในงานหนังสือครั้งหนึ่งที่มีชายคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาป่วนแล้วก็ชกไปที่หน้าของคุณธนาธรนะระหว่างพบปะแล้วก็แจกลายเซ็นให้กับนักอ่านคนแรกๆที่เข้าไปล็อกคอจับตัวชายคนนั้นไว้ได้ก็คือสังคมนั่นเองนะกลางปี 2565 ผมต้องการตีพิมพ์หนังสือรวบรวมงานทุกชิ้นของผมตลอดเกือบ2ทศวรรษที่มีเนื้อหานะเกี่ยวกับประเด็นการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เป็นสังคมอีกเช่นเคยที่รับหน้าที่ทำหนังสือเล่มนี้ให้ผมโดยมีฟลินต์ณัฐพงศ์สุมโนธรรมนะผู้ช่วยของผมในเวลานั้นปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้แทนราษฎรสมุทรสาครเขต1รับผิดชอบเป็นบรรณาธิการนะคะด้วยวิธีการทำงานของผมนะที่ล่าช้ากว่าจะส่งต้นฉบับครบถ้วนได้เนี่ยก็ทอดเวลาเกินนะฮะกำหนดเสมอทำให้สังคมและฟรินต์เนี่ยต้องรับภาระหนักในการทวงถามติดตามแล้วก็เร่งทำให้เสร็จทันงานหนังสือวันหนึ่งเนี่ยช่วงที่กำลังปั้นหนังสือ2เล่มนี้ให้ทันงานสัปดาห์หนังสือผมเสร็จจากภารกิจงานการเมืองจึงแวะไปกินข้าวต้มร้านประจำไม่ไกลจากสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันจึงตามสังคมและฟรินต์มากินข้าวตอนนั้นเนี่ยผมทราบจากธนาพลแล้วว่าสังคมเนี่ยมีสุขภาพที่ย่ำแย่นะฮะอาการทรุดหนักมากขึ้นเข้าโรงพยาบาลออกโรงพยาบาลบ่อยๆสาเหตุมาจากการใช้ร่างกายกับเบียร์เหล้าแล้วก็บุหรี่นะ มาอย่างยาวนานแต่วันนั้นเนี่ยก็ไม่วายนะยังดื่มเบียร์ด้วยกันโดยขอร้องจำกัดปริมาณให้เราเนี่ย2คนเนี่ยจบที่3ขวดค่ะช่วงสิ้นปี65เนี่ยผมเชิญทีมงานฟ้าเดียวกันทุกคนเนี่ยมาที่บ้านกินดื่มฉลองปีใหม่แล้วก็เลี้ยงขอบคุณที่ฟ้าเดียวกันเนี่ยสนับสนุนการทำหนังสือของผมและผลิตหนังสือดีๆออกมาจำนวนมากวันนั้นเนี่ยผมเห็นสังคมสนุกสนานมากเพื่อนพ้องน้องพี่ที่มาด้วยกันเนี่ยก็ต่างพูดแล้วก็ร้องขอสังคมว่าวันนี้เนี่ยถือว่าเป็น cheat day ทิ้งทวนอยากให้สังคมเนี่ยลดเลิกดื่มแล้วก็เลิกสูบรักษาสุขภาพนะเพื่อรอเห็นการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ที่กำลังจะมาถึงในสังคมไทยเมื่อเวลาเข้าสู่วันใหม่วันนั้นเนี่ยสังคมออกไปสูบที่สวนหน้าบ้านผมแล้วก็ลื่นล้มหัวแตกทุกคนก็ตกอกตกใจกันมากวันนั้นเนี่ยก็จบด้วยการพาสังคมเนี่ยไปโรงพยาบาลนะช่วงท้ายๆการพูดคุยกับมิตรสหายถึงสังคมจึงอยู่เรื่องสุขภาพของเขาเป็นหลักนะสังคมเนี่ยอายุยังไม่มากนะผมอยากให้เขาเนี่ยอยู่บนโลกใบนี้ไปอีกหลายๆปีไม่ใช่แค่ผลิตหนังสือดีๆออกมาเท่านั้นแต่อยากให้เขาเนี่ยได้เห็นการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ที่อย่างไรก็ต้องมาถึงในช่วงเวลาชีวิตของคนวัยแบบพวกเราแน่นะคะเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยผมก็ทราบว่าสังคมเนี่ยอาการทรุดหนักอยู่โรงพยาบาลแน่นอนสังคมไม่ได้บอกใครมากนักผมเองก็ทราบข่าวจากฟรินท์ผมพยายามจัดวันไปเยี่ยมแต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่ได้ไปเพราะติดงานหลายนัดช่วงก่อนเนี่ยเดินทางมาปารีสก็คิดว่ากลับกรุงเทพไปเดือนมีนาคมจะเข้าไปเยี่ยมแต่ไม่ทันเสียแล้วสังคมจากไปแล้วไว้อาลัยการจากไปของสังคมขอให้สังคมไปสู่ภพภูมิที่ดีหนังสือทุกเล่มที่สังคมผลิตคืออนุสรณ์ให้พวกเราระลึกถึงสังคมนะซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อความที่คุณปิยบุตรเนี่ยก็ได้โพสต์อะไรกับสังคมเพื่อนของเขานะคะซึ่งต่อมาค่ะในโลกออนไลน์เนี่ยก็ได้มีการขุดพฤติกรรมนะที่คุณสังคมผู้ล่วงลับเนี่ยได้มีการโพสต์ไว้ก่อนหน้านี้นะโดยเป็นข้อความที่ค่อนข้างเดือดอยู่พอสมควรนะคะโดยบอกว่า พวกมึงกำลังทำอะไรไอ้พวกจุดๆๆนะอยากปกป้องมากเนี่ยก็จุดๆๆเป็นผีไปอารักษ์ทุกทิศเสียอย่าโหมลากลงมาเปื้อนเลยเดี๋ยวจะชิปจุดๆๆนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็พูดถึงกันเป็นจำนวนมากนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยเราต้องแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณสังคมจิระชูสกุลด้วยนะคะ